ครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการตัดสลับชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นมาดูการตัดก่อนนะครับ การตัดเนี่ย เราจะต้องดูซะก่อนนะครับว่าใน footage ของเราเนี่ย เราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรนะครับเดี๋ยวขอลบ footage ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ออกก่อนนะครับ นะครับ สังเกตว่า footage เนี่ยเริ่มต้นเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ เริ่มต้นเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ เนี่ยสมมติเริ่ม เริ่มจากตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ภาพจากตรงนี้เป็นภาพภาพที่เราต้องการภาพแรกนะครับ ในวิดีโอนะครับ ก็ให้ทำการแตะที่ footage หนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับ แถบสีเหลืองคลุมครอบนะครับ แล้วก็ไปที่กรรไกรนะครับ จะมีให้เลือก สี่ แบบนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้กันยังไงนะครับ ตัวแรกคือตัดไปทางด้านซ้ายของหัวอ่านนะครับ แตะครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันลบทั้งหมดออกไปเลย เห็นไหมครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ กด undo หนึ่งครั้งนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ่าทีนี้มันมีคำว่าหัวอ่าน ใช่ไหมครับ ตรงไหนล่ะคือหัวอ่าน หัวอ่านนี้ก็คือเส้นสีแดงๆนี่แหละครับ เห็นไหมครับ เส้นสีแดงๆแล้วมีข้างบนเนี่ย มีไทม์ไลน์แล้วก็มีเส้นตัดลงมาข้างล่างเนี่ยครับ นี่แหละครับคือหัวอ่าน ทีเนี้ยเราจะเอาตรงไหน หรือเราต้องการอะไรตรงไหนเนี่ย เราก็เลือกได้เลย เพราะว่าเรารู้แล้วว่าหัวอ่านคือตรงไหนนะครับ ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้ครับ โอเค ขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัดใหม่นะครับแล้วก็ไปที่กรรไกรอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะครับแตะหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับตัดไปแล้วแล้วก็แตะที่เครื่องหมายถูกนะครับนะครับ ต่อไป ตรงไหนอีกที่เราจะไม่เอานะครับ ขอ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ไปที่กรรไกรอีกเหมือนเดิมนะครับ จะลองเป็นแยกหัวอ่านดูนะครับ แตะที่แยกหัวอ่านปุ๊บเห็นไหมครับ ฟุตเทจตัวนี้เคยเป็นฟุตเทจเดียวกันนะครับก็แยกออกจากกันทันทีนะครับขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ แตะอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปที่กรรไกรนะครับแล้วก็ไปทาง ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านอีกนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมาเริ่ม ต่อกันไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาดูว่า เราจะตัด ด้านขวาของหัวอ่าน ลองมาตัดดูนะครับ โอเค สมมุติว่า ฟุตเทจ ที่เราไม่เอา อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคเอาฉากนี้แหละครับที่ใส่รองเท้าเนี่ยแหละ ตรงนี้ใส่รองเท้าไม่ได้สักทีเห็นไหมครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปที่ กรรไกรหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ตัดด้านขวาของหัวอ่านนะครับฝั่งขวาก็จะถูกตัดไปนะครับ ถูกตัดไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันว่า เราเนี่ย ตัดอะไรไปบ้างแล้วมันผลวิดีโอเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรจะเรียนรู้ก็คือ แตะที่ footage นะครับแล้วก็ แตะที่กรรไกรนะครับ แล้วก็ แยกเฟรมแล้วก็แทรกเฟรมภาพนิ่งก็คือ ตัวหัวอ่านเนี่ยจะแยกเฟรมตรงที่ เส้นแดงเลยนะครับ แล้วก็แทรกรูปภาพเข้าไปให้ให้อีกหนึ่งรูปนะครับ สมมุติว่า ต้องการ ตรงนี้แหละให้เรามีภาพอีกหนึ่งภาพสมมุตินะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ไปที่กรรไกรนะครับแล้วก็ แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะครับ เห็นไหมครับ เขาแยกหัวอ่านให้นะครับตัวตัวแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ได้ภาพนิ่งเข้ามานะครับตัวนี้นิ่งสนิทเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการตัดนะครับเราตัดได้แล้วนะครับตัดหน้าตัดหลัง แบ่ง footage นะครับแยกแยก footage ออกจากกันทำได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ สิ่งที่เหลือก็คือการสลับ footage นะครับ การสลับ footage เราต้องการเอา footage ไหนไปไว้หน้าไปไว้หลังนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการที่ง่ายๆที่สุดก็คือเราใช้ หัวแม่มือของเราเนี่ยครับ แตะที่ ด้านล่างก็ได้นะครับ ด้านล่างก็ได้ ไม่ต้องแตะที่ footage ก็ได้นะครับแตะที่ด้านล่างแล้วก็ ซูมเข้านะครับ ด้านล่างก็คือ มุมสีดำๆนะครับแถวสีดำๆข้างด้านล่างของ footage นะครับ แล้วก็ หุบเข้าอย่างนี้นะครับ ครับ แตะอย่างนี้แล้วก็ดึงเข้านะครับ ครับ ดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามานะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็น footage เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แยกกันอยู่ เห็นไหมครับ สมมุติว่า เราต้องการฟุตให้ footage ตัวนี้นะครับ ที่แตะอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้า ก็คือแตะที่ footage หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องให้เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราจะตัดเนี่ยเราแตะให้เป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เราไม่ต้องแตะให้เป็นสีเหลืองนะครับ แตะด้านนอกก่อนนะครับ แตะด้านนอกสีดำๆตรงนี้ก่อน แล้วก็มาแตะที่ footage หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลากยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาเห็นไหมครับ ข้ามมาเลยนะครับ แตะข้ามมาเลยครับ ไม่ต้องปล่อยมือนะครับ ไม่ต้องปล่อยนิ้วนะครับ แล้วก็มาวางไว้ด้านหน้าสุดเห็นไหมครับ อ่า ก็จะมาตรงนี้นะครับ เริ่มมาอยู่หน้าสุดเลยครับ
จ้าเก่งมาก
นะครับ เห็นไหมครับ หรือต้องการสลับไปอยู่ที่ตรงที่สองเนี่ยก็ได้นะครับ อ่า ก็แตะที่ footage หนึ่งครั้งนะครับ footage แรกหนึ่งครั้ง สลับมานะครับ เห็นไหมครับ ก็ปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ ลองเล่นดูนะครับ
จ้าเก่ง
เห็นไหมครับ นี่คือการสลับ footage นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันในคลิปถัดไปนะครับ